สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาขึ้นเบิ่งหมากพร้างเนาะ แต่ก่อน ขึ้นเบิ่งพางเฮาสิย่างมาเลาะเบิ่งสวนซะก่อนเนาะ ว่าตัดหญ้ามื้อนี้เนาะ ให้สิเบิ่งหมากพร้างเลย <laughs> คือสิพอดีกินแหละเนาะแนมเบิ่ง ที่สิหาต้องหาไม้มาเกาะซะก่อนเพราะว่าขึ้นไปนี่ มันอันตรายนะพี่น้อง <laughs> ต้องขึ้นไปเกิ่งลำแต่เกาะเอาเพราะว่างามันพลอยแห้ง ก่อนจะขึ้นพางเราก็สิมาหาแนวเกาะซะก่อนเนาะ อืม แม่น้องวิกำลัง ขนาดหญ้าให้งัวให้ควายอยู่เนาะ อืมเอาใหม่กัน เอาใหม่กันกำลังโป่ง เอาขาดมันเจ้าเกาะจะว่าได้เนาะ
ก็มาฟัง บ่มันสั่น
อืมต้นมะม่วง
สบายดีพี่น้อง ยันขาดรุด ยันขาดรุดพี่น้องกูตีน
ตาลดอนได้นี่นะ ตาลดอนนี่ที่สองตัว อ่าน้ำ น้ำไม้อันนี้คือน้ำไม้ไผ่หวาน ใบมักใหญ่ นั่นก็แล้วก็ป่งอีกหน่อหนึ่งเนาะ ป่งกอละหน่อป่งใหม่ได้เห็นแต่เห็นคู่กอได้คือเดียว
มันมืออื่นยังเอาอีกเนาะทางนี้
อ่า
มันคือสมเนาะ
อ่ะ กิน
เก็บก่อน
ตอนนี้ยังเห็นผม
จำปาขาวอะ
มันจะขึ้นเบิ่งอันนี้พี่น้อง
ขาดมันสั่นไหน
ฮะ
ขาดเนี่ยมันสั่น ก็จะบอกเอาไม้มองใหม่
เอาใหม่เนาะ
อ๋อ
ใหม่อยู่ที่ว่าแบบนี้เนาะ มันถึงข้าวเสือต้น
ได้กินเลยได้พี่น้องบ้านนี่ หมากพางของเฮาเนาะ ตอนนั้นน่ะมันเป็นของงัวเนาะ ถ้าแม่นคิดได้นะ จะเอากกม่วงมาปลูกหรือว่ากกลำไยเนาะ ตอนนั้นก็เลยคิดคิดบ่ได้ปานใดบ่ทันอยากปลูกเลย <laughs> บ่ได้อยากปลูกบ่ได้แล้วเอาในหมกพร้างมาหว่าน ในหมกพร้างมาละหว่านหว่านหว่านใส่มันก็เกิดเกิดแล้วก็ใหญ่สัตว์ขละขลาดขึ้นแล้วก็เป็นหมา ภายในเวลาสามปีเท่านั้น <laughs> เนาะ บ่ได้เฮิง ระบาดนี้มันใหญ่มันก็กวมไปเบิดแล้วปลูกหยังใส่มันก็ สีบ่งามเนาะมันต้นใหญ่ๆมันกวมเลย เอาไว้ตัดจะเอาไปวางได้นี่ก็เลยแปลนเอิดเติด หืมกกแต่แห่เนี่ย เดี๋ยวมาไว้สิแม่นแล้ว แต่ก็ได้กินคือเก่านะพี่น้อง โอ้ ปุ๊ เจ้าคือบ่เอาแม่นเอาเลย แง่มมันก็มีอยู่ อ่ะ มันก็ง่ายกว่ากัน ง่ายกว่าเจ้าผ้าเด้ เออน่ะแม่นแล้วน่ะ แน่ เด้ ตกลงมาล่ะ น้องวิ มาเก็บไปกินมั่งดูลูกมังพางน่ะ
ข่าว
สบายดี
สบายดี
เออเก็บมา กินมั่งดูบัดนี้ แล้วไว้แล้วมังพางหล่นเลยหัวแตกนะ นาง มังพางสิหล่นใส่หัว
แก้ให้นั่ง
เอาแทกมึงดูหน่อยยาวๆจังได
แค่เดียว
เธอแทกสแคนอายับเอาอีกดิ มันถึงสิแนมเห็น
งาม
อืม เดี๋ยว แกะบีดเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง ได้กินหรือยังบัด จกกินแล้วนะ
จกไว้ได้ ง่ายอีก ไหนสักกันนะ โอ้ย
เด้บอกอีพ่อไว้น่ะดึกลงมาให้นะพ่อไว้นะ
พี่มีปืน
บอกพ่อไว้น่ะดึกลงมาให้กินแน่สิ
แล้วลงดึกลงมา
เด้เราแกไปไปหับเอา
นั่นแหละ
ต้นต้นเจ้าขึ้นนี่แหล้วดกกระหมู เป็นหลับสาบเนี่ย
ใช่มันนี่ถือว่างาม
อืมแม่น
มาต้น
กินแล้วนะ
ใกล้ๆนี่ต้น
นี่ต้นต้นนี้เขากิน
ต้นตัวนั้นบ่
อ๋อ
ไม่สิคอยลงมา ที่มันหมาแก่ง่ายเนาะ
แม่น ใช้ได้กินแล้วลูก
ยัง
อ่าต้องดึงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะ
มันแก้แต่ ไม่ได้
อุ้ย แซ่บอยู่ติ
แค่นะ
จะปินมาให้เบิ่ง น้องหวีบอกว่าแซ่บ บ่ท่านแก่ปานใดเนาะ อืม
ต้นนั่นได้ป่ะ
แม่นแม่นปู เอาเก็บเอาล่ะ ไปเก็บเอามาเบิ่งลูกต้นน่ะ
โอ้แก่แล้ว
โอ้แก่กว่าต้นน่ะอีหลีปะอุ้ย แก่กว่าอีหลีอะไรนะ เอาไปยืนให้พอไว้บิดให้เบิ่งบัด
มันดำๆ
ต้นมันอ่อนแห้งก็หาแนมไปเห็นหอดใสหั่นน่ะ เทิงหัวเจ้าน่ะอ่อนแห้ง แนมเห็นหอดใสมันอะลีกพอไว้เลยแม่น่ะเทิงหัวเจ้าซ้ำค่ะ หัวหยะเลยนะ
ไม่ดีนะ
เฮ้ยพอไว้ต่อแล้ว นี่ ล่าสุดก็ได้กินหมากแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ลงมาฮอดหลุมแล้วเนาะ
ทำการ แกะ
บิดหมักพาง
นี่ แกะอยู่นะ
เอาไปนั่งกินน้ำพอไว้พุ่นหรอ
ขึ้น อุ้ยได้มันง่ายๆหนึ่งฮะ <laughs> อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นดากคักๆอุ้ย
โนดัก โนดักเบื่อขึ้น <laughs> ลิงลายมาสิ อืมตัวใหญ่นี่กันนะ คนหนึ่งตุ้ยใส่หมากอันนี้ อืม <laughs> อืม อืมใหญ่เลยให้ลองชิมเลย
น้องพี่เด้น้องพี่ เด้พี่น้อง ใหญ่ๆสำนี้แล้วเนาะ พอดีกินเนาะ เอิ้นหน่อยติลูก เอิ้นพี่น้องกินน้ำนา เคยกินบ่
เออพี่น้องเอ้ยมากินกัน
เราเห็นอันหมากพาง ตามสายทางหลวงอยู่ไทยเนาะ หมากยาวๆแล้วก็บ่มีไผกินเนาะ แล้วก็ขาวแล้วก็ดำไปเนาะ แก่
หลายบ่
อยู่ในสายทางหลวงก็บ่เห็นมีไผกิน
เฮ้ยได้กันง่าย
อืม แซ่บอยู่ดิ คือเหือหน่อย มันหอนบ่
ง่ายจะว่าหนักแน่ด้วย
ใครมันขึ้นไปนำเขาอีนั่งลูก
เก็บหมะพร้าว
เห็นบ่
เผากินแห้งแซ่บ
อยากไปเผาหา
เผามันสิหอม
เขาลืมบอก เขาอยากให้เจ้าเผาบักขลัง
เผาข้าวใหม่มันจั่งหอม
อืมใช่ก็อ้อมเลย นี่สีเท่าสีเขียวเลย นั่นเลยไม่บอก
บ่แม่นว่ามันเป็นน้ำต้นเนาะ เป็นต้นน้ำตัวใดเป็นแก่เป็นก่อนเป็นหลังเนาะอันนี้
อืม
ต้นที่เจ้าขึ้นนะฮะกับสุกก็มี ยัง แนมไปยังเห็นแสง
มาบางๆอยู่กันในใหญ่ด้วย อ๋อ ดีกินได้
เอ้ย เอ้ย
อืม
สวัสดี
เอาไว้ก่อน อ่าตัวไหนมันน่ะนี่ นะ
ตรงนี้พี่น้อง
เออ
ใหญ่ใหญ่
พ่อแม่เขานี่
ต้องใจให้เบิ่งนะ
อืม เอาเอากินน้ำ
ไม่ค่อยมันก็ทิ้ง
เอามาเบิ่งนำกันพี่น้อง
น้องน้อง
อืม
ในออนตัว มาที่ไทยวันน้อยๆหาใหญ่ๆ มันดำๆทึกๆหัวแน่นอน
อีลายมันหาหยังแม่นมันหางูเห่าบ่
สำหรับคลิปนี้มาวันนี้เฮาสิได้ลาพี่น้องไปแล้วเนาะพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อเนาะ ขอ ขอบคุณขอบใจทุกคอมเมนต์เนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องหาเงินหาคำก็ให้ได้มันๆ ไปแล้วพี่น้องสบายดี
น้องวิ สบายดี
สบายดี สบายดี